สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ คู่รักชาวมะกันฟ้องบริษัททัวร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน เหตุลืมทิ้งไว้กลางทะเล คู่รักชาวแคลิฟอร์เนียยื่นฟ้องบริษัททัวร์ฮาวาย มูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เหตุทิ้งพวกเขาไว้กลางทะเล ขณะกำลังดำน้ำดูปะการังเว็บไซต์ Insider รายงานว่าคู่รักคู่นี้ชื่ออลิซาเบธ เว็บสเตอร์ กับอเล็กซานเดอร์ เบอร์เคิล ได้จองทัวร์ดำน้ำดูปะการังกับบริษัททัวร์สำหรับฮันนีมูนที่ลาไนเกาะเล็กๆ ใกล้กับเมาอิในฮาวาย ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทั้งคู่กลับโดนทิ้งไว้กลางทะเล ขณะดำน้ำ เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายกับทัวร์เป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท โดยคำร้องเรียนระบุว่าหลังจากเรือมาถึงจุดดำน้ำตื้น กัปตันบอกกับพวกเขาว่ามีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการสำรวจใต้น้ำก่อนที่จะย้ายไปที่อื่น โดยทางบริษัททัวร์ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเวลากับที่แน่ชัด วิธีกลับไปยังเรือแม้กระทั่งสิ่งที่ควรทำในกรณีฉุกเฉินอย่างชัดเจน ทางด้านทนายความของทั้งคู่ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าทางบริษัททัวร์ไม่ได้มีการกำหนดขอบเขตสำหรับการดำน้ำตื้นและยังไม่ได้ระบุเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสำหรับการเดินทางหรือตรวจสอบให้แน่ใจว่าแขกที่มาดำน้ำดูปะการังใช้ระบบบัดดี้ขณะอยู่ในน้ำหรือไม่ทั้งคู่เล่าว่าตอนแรกทั้งคู่กำลังดำน้ำตื้นในผืนน้ำที่ใสและสงบ แต่น้ำกลับไหลเชี่ยวมากขึ้น พวกเขาพยายามว่ายเข้าหาเรือ แต่มันเริ่มออกเดินทางไปยังจุดต่อไปแล้ว ขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นๆกล่าวในภายหลังว่าคนไม่ได้ถูกสั่งให้นั่งหรืออยู่นิ่งๆ เพื่อรอเรียกขาน ซึ่งหลังจากตรวจสอบพบว่าเรือประมาทเลินเล่อเพราะไม่ได้ดำเนินการนับจำนวนคนอย่างเหมาะสม แต่ทางพนักงานที่ทำหน้าที่บนเรือในวันนั้นแย้งว่าไม่มีผู้โดยสารคนใดหายไป ในทางกลับกันหลังจากที่ทั้งคู่ทั้งสองคนรู้ว่าเรือออกจากฝั่งแล้วพวกเขายังคงว่ายต่อไปยังและส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือในที่สุดพวกเขาก็โดนกระแสน้ำพัดไปยังน้ำลึกและไหลเชี่ยว พวกเขาตื่นตระหนกอย่างมากเพราะพวกเขากำลังจะจมน้ำ แต่โชคดีพวกเขาลอยมายังชายฝั่งได้สำเร็จด้วยอาการที่เหนื่อยล้าและขาดน้ำอย่างยิ่ง พวกเขาขอความช่วยเหลือโดยการเขียนคำว่า Help และ เอส โอ เอส บนทราย แต่ไม่มีเรือลำใดผ่านมาช่วยพวกเขาเลยแม้แต่ลำเดียว จนกระทั่งพวกเขาได้พบชาวบ้านละแวกนั้น จึงขอยืมโทรศัพท์ชาวบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากบริษัททัวร์ แต่ดูเหมือนบริษัทจะไม่สังเกตว่าพวกเขาหายไปแต่อย่างใด ทั้งคู่เรียกร้องค่าชดเชยสำหรับความเสียหายทั่วไปที่ทำให้เกิดสภาพจิตใจที่ย่ำแย่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในน้ำ และถ้าพวกเขาไม่ใช่คนหนุ่มสาวที่มีสุขภาพแข็งแรงและเป็นนักกีฬาพวกเขาคงจะจมน้ำไปแล้ว ทั้งคู่กล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ